ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO SPARK Go 2023 ครับเขาเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 3,000 บาทที่ได้สเปคมาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวมาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยได้สัมผัสเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะรู้สึกคุ้มไหมกับราคาที่เราจ่ายไปนะครับ ราคาค่าตัวราคา Official ของเขานะครับจะอยู่ที่ 2,899 บาทครับผม ถือได้ว่าเป็น rate ราคาที่เป็น rate ราคาเริ่มต้น แล้ว rate ราคานี้เนี่ยคนจะซื้อให้แบบบุตรหลานหรือว่าญาติผู้ใหญ่เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่า feeling ในการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเหมาะที่จะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ซื้อให้บุตรหลานไหมนะครับผมก็สเปคที่เขาให้มานะก็ต้องบอกว่าถือว่าดีเลยนะครับได้แรมมา4กิกบวกเพิ่มได้อีก3กิกก็รวมแรมเนี่ยเป็น7กิกหน่วยความจำ ROM ให้มา 64 กิก จอขนาดใหญ่ 6.6 นิ้ว แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์เป็น Type C กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่ มีสแกนลายนิ้วมือครับ ฟังดูแค่นี้แล้ว โอ้โห สเปคน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ แต่การใช้งานจริงล่ะ มันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวขอบเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มตัวล็อกนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมีลำโพง USB Type C ไมค์สนทนาแจ็ค 3.5 ครับผม ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมนะครับ ก็จะเป็นแบบ Triple Slot เลย Nano 1 Nano 2 เพิ่ม Micro SD card ได้ครับ ดีไซน์ด้านหลังฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังคู่ โมดูลกล้องก็ดูโดดเด่นสะดุดตาแบบนี้ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ มีแฟลช LED ครับผม ก็เวลาปลดล็อกก็ใช้งานสะดวกเนาะแค่แตะปุ๊บก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับ ฝาหลังเป็นพลาสติกครับผมก็จะมีลวดลายแบบนี้ครับ ก็ดูสวยดูดีในระดับหนึ่งครับผม ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นฝาหลังที่แบบเอ้ยเราใช้งานไปแล้วเนี่ยมันน่าจะมีความคงทนนะครับ ขอบวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดูดีเกินราคาครับผมสำหรับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ ดีไซน์หน้าจอเป็นจอหยดน้ำแบบนี้นะครับผม ก็หน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้ว feeling ในการถือก็โอเคครับ ถือว่ากระชับมือดีครับ แน่นมือดีเนาะเนี่ยครับประมาณนี้เลยในเรื่องตัว feeling ในการถือนะครับผมการหยิบจับนะครับ แล้วก็ตัวสเปคการใช้งานเนี่ยก็ CPU ที่ได้มาจะเป็นตัว MediaTek Helio A22 ครับผม ก็เป็นซีรีส์ A นะครับ ก็รหัส 22 ถามว่ามันเป็นตัวแรงตัวใช้งานได้ดีไหมก็ต้องบอกว่าใน rate ราคานี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามัน ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งครับ ในเรื่องการแบบใช้งานโซเชียลมีเดียอย่างเช่นตัว Facebook ล่ะเป็นยังไงบ้าง พอไถฟีด Facebook ได้ไหม ก็
เคยสงสัยไหมว่า
เนี่ยครับ ก็เนี่ยครับผมก็ผมว่ามันก็
เวลา
อาจจะไม่ได้มาหวือหวามากนะครับ แต่มันก็ยังพอได้แบบได้ไถฟีดอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยไถอ่านฟีดอ่านข่าวได้เนาะเนี่ยครับ ประมาณนี้เลย เนี่ย อันนี้พี่แม็กวันละตัวนะครับ Tech Hangout ก็เนี่ยครับดูได้ครับดูได้การไถฟีด Facebook ได้ครับผม แล้วก็การใช้งานแอปธนาคารต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ KBank MyMo เป๋าตังครับก็มีให้ใช้งานเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องตัว CPU ของเขาถามว่าเป็นตัวแรงไหมก็ใช้งานได้ดีครับผมถ้าถามว่าการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้างเผื่อคนที่จะซื้อให้บุตรหลานแล้วแอบอยากจะโหลดเกมให้นิดหน่อย ตัวเกม ROV เล่นได้นะ อันนี้ผมเซอร์ไพรส์เลยครับ feeling ในการเล่นโดยรวมเนี่ย ถ้าเราปรับแบบกลางๆนะครับ ก็มันมีสะดุดแน่นอนแหละครับ ช่วงที่แบบชุลมุน แต่ถ้าเราปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ย ผมถือได้ว่า feeling ในการเล่นเกมเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับการเล่นเกม ROV ส่วนตัวเกม Free Fire เป็นยังไงบ้าง Free Fire ก็ถ้าปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ภาพสวยครับ เล่นได้ smooth ดี บางช่วงบางจังหวะก็มีสะดุดแน่นอนแหละครับผม อันนี้ก็ต้องยอมรับเลย แต่ว่าโดยรวมแล้วการเล่นเกม Free Fire ก็เฮ้ยเล่นได้ครับ อันนี้ก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะในเรื่องการเล่นเกมของเขานะครับ โดยรวมแล้วเกม ROV แล้วก็ตัวเกม Free Fire เนี่ยโหลดมาแล้วก็เล่นได้อยู่นะครับผม แต่ว่าต้องปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ถ้าคนที่คาดหวังว่ามันจะแบบปื๊ดป๊าดยืดจ้าดเหมือนตัวแพงๆ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผม มันพอเล่นได้นะครับ เล่นขำๆได้เนาะในเรื่องการเล่นเกมของเขานะครับสำหรับตัว CPU MediaTek Helio A22 ครับผม ตัวแรมให้มา4 กิกครับผม แล้วก็มีฟีเจอร์บวกแรมเพิ่มได้อีก3 กิกนะครับ ให้มาที่ตั้งค่าโทรศัพท์ของฉันนะครับผม แล้วก็มาเช็คตรงนี้ได้เลยครับ ตรงแรมตรงนี้ ถ้าคนที่อยากจะเปิดการผสานหน่วยความจำหรือว่าบวกแรมเพิ่มนะครับ ก็เปิดตรงนี้ได้เลย เราสามารถที่จะเลือกได้1กิก2กิก3กิกครับผม สูงสุดอยู่ที่3กิกเนาะ4บวก3ก็เป็น7นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเลือกไว้ที่4บวก1ก็เป็น5กิกนะครับผมใช้งานประมาณนี้เนาะ หน่วยความจำ ROM ให้มา 64 กิกครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนสำหรับการใช้งานแบบทั่วไปจริงๆนะครับผม อย่างเช่นใช้งานในเรื่องตัวแอปธนาคาร แอป Line แอปโซเชียลมีเดียเล่นเกมบ้างนิดหน่อย ก็ยังคงเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับสำหรับความจำ 64 กิก แล้วใน rate ราคานี้ผมก็ถือว่าเขาให้มาเยอะครับ ให้มาเยอะเลย โดยรวมแล้ว CPU แรง แรมให้มาเยอะใช้งานได้ลื่นไหล smooth ครับ feeling ในการ touch ดีครับผม ตัวจอก็ขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเป็น HD Plus การแสดงผลถือว่าสวยงามใช้ได้ในระดับหนึ่งครับผม feeling ในการ touch การสัมผัสก็ตอบสนองมือเนี่ยเร็วดีนะครับ ไม่ได้แบบหน่วงไม่ได้แบบช้านะครับผม ก็น่าจะ ถูกอกถูกใจ คนที่ซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เนาะต้องการอะไรที่มันแบบ touch มาติดมือหน่อยไม่ได้หน่วงหน่อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับไถก็ถือว่าเนี่ยครับหาอะไรต่างๆก็หาได้ง่ายครับ ก็ตัวจอใช้ได้ครับ ตัวจอใช้ได้เนี่ยครับผมการแสดงผลก็โดยรวมแล้วถือว่าสวยงามดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับในเรื่องตัวกล้องเป็นกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านนะครับผมแล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังคู่ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 13 ล้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเลนส์ AI นะครับผมโหมดการใช้งานต่างๆ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ถือว่าผมว่าเขาให้มาเนี่ยมีเวลาที่ใช้ไปวิดีโอเนี่ยอาจได้สูงสุดที่ 1080p 30 fps นะครับ มี AI Cam ก็คือการถ่ายธรรมดา โหมด Beauty มีมาให้ครับ รูปบุคคลมีมาให้ก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนาะ ภาพ AR มีมาให้ครับ เอาไว้ถ่ายเล่นสติกเกอร์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี่โหมดอื่นๆนะครับผม ก็ โหมดก็ถือว่าโอเคดีครับ ให้มาใช้งานได้ครบอยู่นะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนเริ่มต้นใน rate ราคานี้การถ่ายเป็นยังไงบ้าง แชะก็ชัตเตอร์เร็วดีครับผมแล้วมาซูมดูนะครับก็โอเคภาพอาจจะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากแต่ว่าก็พอถ่ายแล้วส่งให้ แบบเพื่อนๆในไลน์อะไรอย่างเงี้ยได้ครับได้ครับในเรื่องตัวกล้องของเขาเนาะก็ถือว่าโอเคครับผมในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ 5,000 มิลลิแอมเลยแน่นอน CPU แบบตัวนี้มันก็ไม่ได้กินไฟเยอะเนาะเพราะว่ามันอาจไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดมากก็ใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนก็เหมาะกับที่แบบว่าจะซื้อมาทิ้งไว้ standby รอรับสายจากลูกหลานรอรับวิดีโอคอลจากลูกหลานอะไรเงี้ยก็แน่นอนครับเหมาะสมมากๆเลยเพราะว่าได้แบตเตอรี่เยอะด้วยและที่สำคัญตัวพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะครับสมมติว่าตัวอุปกรณ์ภายในกล่องมันหายอ่ะเราก็ยังเอาของแบบหลานของอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ได้ใช่ไหมครับถ้าซื้อให้ญาติผู้ใหญ่เนาะบางทีท่านแบบอาจจะเผลอแบบลืมหล่นหายอย่างเงี้ยมันเป็นพอร์ต Type C ครับมันหาชาร์จหาใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ชาร์จด้วยกันได้อยู่แล้วเนาะในเรื่องตัวพอร์ตชาร์จของเขานะครับ ก็ถือว่าโอเคพอร์ตเนี่ยราคานี้หายากนะที่แบบจะให้พอร์ต Type C มาเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนเริ่มต้นที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 3,000 บาทครับตัว Spark Go 2023 เนี่ยก็ยอมรับเลยว่าเขาให้มาดีนะครับผมในเรื่องของการเชื่อมต่อก็ตัวนี้นะครับรองรับ 4G LTE ก็สัญญาณเต็มดีนะครับนี่ 4G LTE การโหลดอะไรต่างๆก็อาจจะไม่ได้แบบ ปื๊ดป๊าดมาเร็วเหมือนตัวแพงๆเนาะก็ต้องรอนิดนึงนะครับในเรื่องการโหลดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเขาแต่มันก็ยังพอรับได้ครับมันไม่ได้แบบค้างช้าหน่วงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้เนี่ย Wi-Fi รองรับทั้งตัว 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับอย่างเช่นคนที่โหลดเกมตัว ROV ตัว Free Fire เนี้ยมันไฟล์มันจะใหญ่เนาะแล้วตัวเกม ROV เวลาเราโหลด patch เสริมในเกมเนี่ยมันก็จะช้านิดนึงนะครับมันจับสัญญาณ Wi-Fi 5G ได้มันก็ทำให้การโหลดเกมของเราเนี่ยมันก็มาเร็วนิดนึงนะครับผมก็สแกนลายนิ้วมือความปลอดภัยอยู่ด้านหลังเนาะโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 3,000 บาทที่ได้สเปคมาโอ้โหผมว่า ครบต่อการใช้งานเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานแบบใน rate ราคานี้เนาะก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นแหละที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับรุ่นนี้คนก็ให้ความสนใจเยอะเหมือนกันผมก็เพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมาลองใช้ลอง test ให้ดูนะครับก็เลยมารีวิวให้ฟัง ในคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคยังไงแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ